ดีใจจังเลยเว้ย ไปใส่โค้ดมา yes ได้โค้ดมาแล้วอีดอกเนี่ย เนี่ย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 อันนั้นแหละ ที่จริงที่จริงอันนี้ผมไม่มีนะครับ แต่กดตรงนี้มาจะได้ ไม่ได้ได้ฟรีหมดเลยนะ ไม่ได้ฟรีปั๊บกดตรงนี้ได้ปั๊บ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 อย่างนี้ไม่ได้ครับ ไม่ใส่โค้ดมันจะได้ครับ นี่ผมไปใส่โค้ดมา อืม ได้แหละ อะไรที่ยังไม่รู้ที่ใส่โค้ดก็ ตรงนี้นะครับ แล้วซิมพิมพ์เอ้ยไม่ใช่ดิ พิมพ์คำว่า C O D E S นะครับ พิมพ์คำว่า C O D E S จากนั้นให้เราไปเลื่อนตรงนี้นะครับ how to leveling up their codes นะครับ จากนั้นให้เราอ่ะกดไปตรงนี้นะครับ อันที่สามครับ go the to the their code เออไม่ช่างแม่งเลยเฮีย นะครับ และให้คุณอ่ะ ก็อยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่ไม่ได้นะครับ กดตรงนี้นี้ไม่ได้นะครับ ให้เราอะไปกดตรงแฮม อะไรดิ แฮมป๊อปปูป๊อปโม โค้ดคลิกแฮมให้ฮามให้อีกอย่างไปเลยนะครับ กดไปตรงนี้แหละ จากนั้นอ่ะก็ขึ้นมาเลย ใครยังไม่ได้ ดูรูปนี้นะครับ ดูรูปนี้นะครับ นี่ ใครยังไม่ได้ดูรูปนี้ ใครยังไม่ได้ดูรูปตรงนี้ไว้นะครับ นี่ โค้ดจริงๆ โค้ดจริงๆ นี่ป๊อปปูโม เป็นโค้ดอ่ะ เออ ถูกแล้ว อันนั้นก็จะเป็นนกนะ นกสีฟ้า อันนี้ก็โค้ดสไปโค้กได้นะครับ นะ อืม แล้วจบคลิปเพียงนี้นะบ๊ายบาย สร้างตัวละครใหม่ดีกว่า เตรียมรับชมตัวละครผมได้นะครับ แล้วเล่นนะครับ ตัวละครนี้ผมไม่ save นะครับ ไม่ save ไม่ save ครับ ไม่ save ตอนนี้ไม่ save ตา เอฟเฟกต์อย่างนี้กูไม่เคยใช้นะ เออ จริงนะครับ ผมไม่เคยใช้เด็ดขาดนี่ เป็นคนพิการเลย เอ้ยเป็นคนพิการครับเอฟเฟกต์ตาคนพิการ ตาพิการทางจิตและสมองทางจิต มันมันปิดตาไม่ชัดอ่ะ มันปิดตาไม่ชัดอ่ะไหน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 มันอยู่ตรงเนี้ย ให้ถึงเพื่อ อ่ะ <laughs> เราบอก เราบอกครับ เป็นยังไงดีวะ เออแต่งยังไงเด้เด้ ไม่รู้อ่ะ แต่งไงวะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย แคทเกมแม่มดทุย อย่างนี้หรือ เนี่ยมึงอย่าไปใส่ เอออย่างนี้เหรอแต่งอย่างนี้เหรอ เท่ตรงไหนวะอยากรู้ ฮะอยากรู้อะเทพไหนวะ มันแต่งยังไงอ่ะ เออเอ้ยเด็กเลี้ยงแกะน่ารัก เซฟเลย ภาษาไทยอยู่ได้ปะ เอาเคลียร์ไม่ได้ด้วย E U F F นะครับ ตอนนี้ชื่อ E U F F นะครับ ตอนนี้ชื่อ E U F F นะฮะจำชื่อตัวนี้ไว้นะครับ มีตัวละครเซฟสี่ตัว ตัวนี้ชื่อ U E เออเฮียเซฟให้กู F F E U F F เออไม่เซฟให้กู กวนตีนนะมึงอะ ฮะเกม แล้วหมวกไม่ออกให้กูด้วยนะอืม โอเคละ ขอเสื้อคอออกนะครับ มันมันไม่เซฟครับมันเซฟให้ผม แหม E U F F อะ E U F F เป็นคนตั้งไปแล้วอะ E U F F อะ เอ๊ะเนี่ย what the fuck E U E Z X D กลัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ G G E C มีคนใช้ชื่อไปแล้ว X D ไม่ได้ มันก็ส่งแบบนี้เลย <laughs> ไม่ได้ A U ไม่ได้นะไม่ได้เลย save ผมจะ save อ่ะอยาก save อีเดบายอีเดเมื่อกี้ <laughs> ทำมั่วๆเฮ้ยเร็วๆๆช่างแม่งนะตัวละครนี้ผมไม่ save บาย